การออกไปแคมปิ้ง ถ้าเรามีโต๊ะที่สามารถใช้งานได้หลากหลายฟังก์ชัน ไม่ว่าจะเป็นนั่งกินข้าว ทำอาหาร หรือว่าจะเก็บของ หรือวางเตาแขวนตะเกียง Blackdeer ได้ออก product มาใหม่อีกแล้วครับ Blackdeer Iron Mesh Table เดี๋ยวเรามาดูครับว่าฟังก์ชันแต่ละการใช้งานเป็นยังไง Iron Mesh Table ครับ Blackdeer ตัวนี้นะฮะ มีความยาวนะครับอยู่ที่ เก้าสิบ เซน ส่วนความกว้างนะครับอยู่ที่ หกสิบ เซน ตัวนี้สามารถปรับระดับสูงต่ำได้ โดยต่ำสุดจะอยู่ที่ สี่สิบ เซนนะครับ ส่วนสูงสุดนะครับจะอยู่ที่ หกสิบหก เซน ตัวนี้นะครับจะมาพร้อมกับตาข่ายนะครับที่อยู่ด้านล่างของตัวลวดตัวโต๊ะนะครับ สามารถใช้วางของได้ ตัวนี้ครับสามารถพับเก็บได้ น้ำหนักเบา ใช้งานได้ดี วัสดุจะเป็นอลูมิเนียมนะครับ อ่ะ เดี๋ยวตัวนี้นะฮะจะสามารถต่อฟังก์ชันเพิ่มได้อีก เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นี่ครับโต๊ะ Blackdeer ตัวนี้นะครับ สามารถต่อฟังก์ชันได้เพิ่มนะครับ ด้านข้างที่เห็นตัวนี้คือจะเป็น gas stove shelf นะครับ ตัวนี้จะสามารถวางเตาได้ แล้วก็ตัวนี้นะครับจะเป็นเสาตะเกียงที่แขวนตะเกียงได้ถึง สอง ดวง ส่วนด้านล่างตรงนี้ อันนี้เจ๋งมากเลยนะครับ จะเป็น Double Layer Locker จะเป็นชั้นเก็บของ สอง ชั้น โดยจะเป็นมุ้งลวดตะข่ายนะครับ หน้าหลัง สามารถเปิดปิดใช้งานได้ จะสามารถเก็บกับข้าวก็ได้อะไรอย่างนี้ เก็บจานชามก็ได้ แล้วก็จะมีเป็น multi-function ตรงนี้อีกทีหนึ่งที่สามารถแขวนพวกตะหลิวอะไรอย่างเงี้ยได้ อ่า เนี่ยฮะ แต่ถ้าเกิดว่าแค่นี้มันยังไม่พอนะครับ สามารถต่อเพิ่มได้ยาวขึ้นไปอีก เดี๋ยวผมจะต่อเพิ่มยาวแบบ full function ให้ดูกันนะครับ ระหว่าง Mesh Iron Table สอง ตัวนี้นะครับ เราสามารถต่อเสริมได้อีก หนึ่ง ตัวตรงกลางตรงนี้นะครับ สามารถกว้างขึ้นไปอีก สี่สิบเจ็ด เซนนะครับ อ่า ตัวนี้นะครับ โต๊ะตัวกลางตัวนี้สามารถทำได้ สอง ฟังก์ชันด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นเป็นโต๊ะเรียบๆแบบนี้ หรือจะสามารถทำเป็นโต๊ะหลุมก็ได้ อ่า นี่นะฮะ ทำเป็นโต๊ะหลุมอย่างนี้ แล้วก็สามารถวางเตาเพื่อที่จะย่างตรงกลางของเตาได้ นี่แหละฮะ full function นะครับของ Blackdeer โต๊ะยาว เก้าสิบ เซนนะครับ สอง ตัวตรงกลาง สี่สิบเจ็ด เซน มีเสาแขวนตะเกียง มี shelf วางเตาได้ มีตู้ใส่กับข้าวใส่ของ และก็มีที่แขวนช้อนชามตะหลิว อ่ะสำหรับทำครัวนั่งกินข้าวหลายๆคน เหมาะมากครับ Blackdeer ตัวนี้ นี่นะครับเซต full function ของ Mesh Iron Table ของ Blackdeer นะฮะ โต๊ะนะครับ ยาว เก้าสิบ เซน สอง ตัว บวกตรงกลางอีก สี่สิบสาม เซน แล้วก็มีด้านข้างที่วางเตาแก๊สได้อีก ข้างล่างนะครับ ตู้วางกับข้าว แล้วมีที่แขวนตะเกียงอีก โอ้โห ตัวนี้ครับ ทั้งทำอาหาร นั่งกินข้าว นั่งปาร์ตี้บาร์บีคิวกัน ครบเซตเลยครับตัวนี้ การที่จะมีโต๊ะดีๆสักตัวที่ครบฟังก์ชันแบบนี้เนี่ย เป็นตัวเลือกที่แบบต้องโดนแล้วฮะตัวนี้ Blackdeer ครับ